เทียรี่ เมฆวัฒนา เจ้าชายแห่งทุ่งฝัน เสียงสูงบาดใจผู้แต่งแต้มสีสันให้ตำนานเขาควาย สวัสดีครับ ในมหากาพย์ของวงดนตรีเพื่อชีวิตอันดับหนึ่งของไทย คาราบาว เราต่างคุ้นเคยกันดีกับเสียงร้องที่ห้าวหาญและเนื้อหาอันคมคายของน้าแอดยืนยงโอภากุล และเสียงกีตาร์อันเกรี้ยวกราดบาดลึกของน้าเล็กปรีชาชนะภัย แต่มีอีกหนึ่งเสียงครับ เสียงที่สูง หวาน แต่แฝงด้วยความร็อกและบาดลึก เสียงที่ทำหน้าที่ประสานและเติมเต็มมิติให้กับบทเพลงของคาราบาวจนสมบูรณ์แบบ และเสียงที่เป็นเจ้าของบทเพลงอมตะอย่าง นางงามตู้กระจก ชายผู้มีภาพลักษณ์ดุจเจ้าชายแห่งวงคาราบาว เทียรี่ สุทธิยงเมฆวัฒนา หลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะสมาชิกคนที่สามของสามทหารเสือแห่งคาราบาว แต่เรื่องราวของเขานั้นน่าสนใจและมีเอกลักษณ์แตกต่างจากเพื่อนร่วมวงอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้เริ่มต้นจากอุเทนถวาย ไม่ได้ก่อตั้งวงที่ฟิลิปปินส์ แต่เขาคือนักดนตรีอาชีพที่ถูกดึงตัวเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่ทำให้คาราบาวยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุดในยุคคลาสสิก หนึ่งชั่วโมงเต็มจากนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของชายผู้มีเชื้อสายสวิสไทยจีน ที่เกิดในลาว และกลายมาเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิตของไทย เขาคือใครมาจากไหน อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดของคาราบาว และเรื่องราวบนเส้นทางศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชายผู้มีเสียงสูงเป็นอาวุธ เทียรี่ คาราบาวครับ หนึ่ง. เด็กหนุ่มผู้มีดนตรีอยู่ในสายเลือด โปรไฟล์ของเทียรี่นั้นน่าสนใจและมีความเป็นสากลมากครับ เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่ประเทศลาว มีคุณพ่อเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ทำงานให้กับหน่วย ซี ไอ เอ ในลาว คอยหาเครื่องใช้ให้ทหารอเมริกัน และคุณแม่เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ และเมื่ออายุเพียงสองขวบ ประเทศลาวได้เกิดสงครามกลางเมืองจากการรัฐประหาร พ่อจึงพาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย และเข้าเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญ รุ่นที่ เก้าสิบเอ็ด จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ก่อนจะย้ายมาเรียนที่โรงเรียนดรุณพิทยาจนจบชั้นมัธยมปลาย จากนั้นได้เดินทางไปศึกษาต่อด้านการบริหารธุรกิจที่ American Business Institute ที่เขตแมนฮัตตัน มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยเทียรี่มีความสนใจในการเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ โดยหัดเล่นกีตาร์ตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบ ซึ่งเพลงแรกที่หัดเล่นคือเพลง Flying Machine ของ Sir Cliff Richard เทียรี่ชื่นชอบและได้รับแรงบันดาลใจทางดนตรีมาจากบทเพลงของบ๊อบดิลลัน ดอนแมคคลีน The Beatles รวมถึงวง Queen ด้วย สอง. จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายสู่ยุคคลาสสิกของคาราบาว เราต้องย้อนกลับไปในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ ตอนนั้นวงคาราบาวเพิ่งจะโด่งดังเป็นพลุแตกจากอัลบั้มชุดที่ สาม วันนิพก ซึ่งมีเล็กปรีชาชนะภัยเข้ามาเสริมทัพทำให้ดนตรีมีความเป็นร็อกมากขึ้น แต่พวกเขาก็ยังมองหานักดนตรีฝีมือดี เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับวง เพื่อรองรับการทัวร์คอนเสิร์ตที่จะมีมากขึ้น และคนที่ทำหน้าที่เป็นแมวมองในครั้งนี้ก็คือออสเกริกกำพลประถมปัทมะ มือเบสของวงนั่นเองน้าออสได้ไปดูเทียรี่เล่น และรู้สึกประทับใจในฝีมือการเล่นกีตาร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงร้องที่มีพลังและเป็นเอกลักษณ์ จึงได้ชักชวนให้เขาลองมาซ้อมดนตรีกับวงคาราบาว การพบกันครั้งแรกของเทียรี่ แอด และเล็ก คือเคมีที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงร้องของเทียรี่ที่มีโทนเสียงสูงและใส สามารถเข้าไปประสานกับเสียงร้องที่ห้าวและทรงพลังของแอดได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันเหมือนกับหยินกับหยางที่มาพบกัน ในขณะที่ฝีมือการเล่นกีตาร์ของเขาก็สามารถแบ่งรับแบ่งสู้ และสอดประสานกับลายกีตาร์ของเล็กได้อย่างลงตัว ในที่สุดเทียรี่ก็ได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมวงคาราบาวอย่างเป็นทางการ และได้เริ่มทำงานร่วมกันในอัลบั้มชุดที่ สี่ ทอทหารอดทน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการถือกำเนิด line-up ยุคคลาสสิกที่แฟนๆ ยกย่องว่าสมบูรณ์แบบที่สุด ประกอบไปด้วยแอด เล็ก เทียรี่ เขียว ออส เป้า และธนิต เทียรี่เมฆวัฒนาไม่ใช่แค่สมาชิกใหม่ แต่เขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มภาพของคาราบาวให้สมบูรณ์แบบ และพร้อมที่จะระเบิดความยิ่งใหญ่ในอัลบั้มชุดต่อไป อัลบั้มที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลง สาม. เสียงสูงบาดใจ ผู้นิยามเสียงประสานแห่งคาราบาว อัลบั้ม Made in Thailand คืออัลบั้มที่ทำให้คาราบาวโด่งดังไปทั่วประเทศ และสร้างสถิติยอดขาย ห้า ล้านตลับ และหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้อัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ก็คือซาวด์ดนตรีที่มีมิติและสมบูรณ์แบบขึ้นอย่างก้าวกระโดด และเสียงของเทียรี่ก็คือหนึ่งในนั้นครับ ลองนึกถึงท่อนประสานในเพลง Made in Thailand ดูสิครับ Made in Thailand แดนดินไทยเรา เสียงสูงๆที่ลอยเด่นขึ้นมานั่นแหละครับ คือเสียงของเทียรี่ มันกลายเป็นลายเซ็นหรือ signature sound ของวงคาราบาวไปโดยปริยาย เสียงร้องที่ห้าวของแอดเปรียบเสมือนเสียงของภาคประชาชนที่แข็งกร้าว ในขณะที่เสียงประสานที่สูงและหวานของเทียรี่ เปรียบเสมือนเสียงสะท้อนที่ก้องกังวาน และเติมอารมณ์ให้กับบทเพลง แต่บทบาทของเขายังไม่หมดแค่นั้น เขายังได้โชว์ฝีมือการเป็นนักร้องนำครั้งแรกในอัลบั้มนี้กับบทเพลงที่กลายเป็นตำนาน นางงามตู้กระจก เพลงนี้คือผลงาน masterpiece ที่พิสูจน์ความเป็นศิลปินของเทียรี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันเป็นเพลงเพื่อชีวิตที่พูดถึงปัญหาสังคม แต่ถูกนำเสนอในรูปแบบของเพลงบัลลาดร็อกที่ไพเราะและเศร้าสร้อย น้ำเสียงที่บาดลึกและเต็มไปด้วยอารมณ์ของเทียรี่ สามารถถ่ายทอดความรันทดของหญิงสาวในตู้กระจกออกมาได้อย่างเจ็บปวด และมันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ฮิตที่สุดของวงคาราบาว และเป็นเพลงประจำตัวของเขาไปตลอดกาล นอกจากนี้ ภาพลักษณ์หนุ่มหล่อผมยาว สไตล์ร็อกสตาร์ของเขายังช่วยขยายฐานแฟนเพลงของคาราบาวให้กว้างขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนเพลงผู้หญิงทำให้คาราบาวได้ไม่มีแค่ภาพลักษณ์ที่ดิบเถื่อนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีมุมที่เท่และโรแมนติกเพิ่มเข้ามาอีกด้วย สี่. ตำนานศิลปินเดี่ยวเจ้าพระยา หลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด คลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้พัดเข้ามาสู่วงคาราบาว หลังจบอัลบั้มชุดที่ เก้า Welcome to Thailand สมาชิกวงคาราบาวยุคคลาสสิก ได้ประกาศพักวงชั่วคราว และแยกย้ายกันไปทำผลงานเดี่ยวของตัวเอง และนี่คือช่วงเวลาที่เทียรี่เมฆวัฒนาได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขาไม่ใช่แค่เงาของคาราบาว แต่เขาคือศิลปินที่มีความสามารถรอบด้าน และสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างาม เทียรี่ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกในชีวิต ภายใต้ชื่อเจ้าพระยา และมันก็ดังเป็นพลุแตก เพลงไตเติ้ลเจ้าพระยาที่มีกลิ่นอายของดนตรีร็อก ผสมผสานกับความเป็นไทยได้อย่างลงตัว กลายเป็นเพลงฮิตระเบิดระเบ้อที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง ความสำเร็จยังไม่หยุดแค่นั้น อัลบั้มชุดที่สุดขั้วหัวใจก็ตอกย้ำความสำเร็จของเขาเข้าไปอีก เพลงสุดขั้วหัวใจกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงชาติของวัยรุ่นในยุคนั้น ที่พูดถึงความฝันและการเดินทางของชีวิต งานเพลงเดี่ยวของเทียรี่มีความแตกต่างจากงานของคาราบาวอย่างชัดเจน มันมีความเป็นป๊อปร็อกที่ฟังง่ายขึ้น มีเมโลดี้ที่สวยงาม และเนื้อหาที่พูดถึงความรัก ความฝัน และการให้กำลังใจ ซึ่งมันก็โดนใจกลุ่มแฟนเพลงในวงกว้าง และทำให้เขากลายเป็นร็อกสตาร์แถวหน้าของเมืองไทยในยุคนั้นได้อย่างเต็มภาคภูมิ ห้า. การกลับมารวมตัวและบทบาทที่เปลี่ยนไป แม้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะศิลปินเดี่ยว แต่สายใยแห่งมิตรภาพของคำว่าคาราบาว ก็ไม่เคยจางหายไป ในที่สุด แอด เล็ก และเทียรี่ ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และออกทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ที่แฟน ๆ รอคอย การกลับมารวมตัวกันครั้งนี้ บทบาทของแต่ละคนดูจะชัดเจนและเติบโตขึ้น เทียรี่ยังคงทำหน้าที่เป็นมือกีตาร์และเสียงประสานที่สำคัญของวงเช่นเดิม แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังคงมีสถานะเป็นศิลปินเดี่ยวที่แข็งแกร่งควบคู่กันไป ในคอนเสิร์ตใหญ่ของคาราบาว มักจะมีช่วงพิเศษที่เปิดโอกาสให้เทียรี่ได้ร้องเพลงฮิตของตัวเองอย่างเจ้าพระยา หรือนางงามตู้กระจก ซึ่งแฟนๆ ก็จะร้องตามกันได้เสมอ นอกจากงานดนตรีแล้ว เทียรี่ยังได้ส่งต่อ ดี เอ็น เอ ของความเป็นศิลปินไปสู่ทายาท นั่นคือเจสซี่เมฆวัฒนา ลูกชายของเขา ซึ่งก็เติบโตขึ้นมาเป็นนักดนตรีและมือกีตาร์ฝีมือดี ที่กำลังมีผลงานในวงการเพลงเช่นกัน บทสรุป ชายผู้แต่งแต้มสีสันมากกว่าแค่สมาชิกคนหนึ่ง ถ้าเรามองย้อนกลับไปบนเส้นทางกว่า สี่สิบ ปีของวงคาราดาว เราจะเห็นได้ว่าการเข้ามาของเทียรี่เมฆวัฒนา ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนสมาชิก แต่มันคือการปฏิวัติซาวด์ดนตรีของวง เขาคือคนที่นำความเป็นฮาร์ดร็อกและบัลลาดร็อกแบบสากล เข้ามาผสมผสานกับดนตรีเพื่อชีวิตได้อย่างลงตัวที่สุด เขาคือเสียงประสานที่ทำให้บทเพลงของคาราบาวมีมิติที่ลึกซึ้งและไพเราะจับใจ และเขาคือคนที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เพลงเพื่อชีวิตไม่จำเป็นต้องดิบเถื่อนเสมอไป แต่ยังสามารถมีความสวยงามและโรแมนติกได้เช่นกัน เขาคือบทพิสูจน์ของคำว่า ศิลปินที่สมบูรณ์แบบ ผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งในบทบาทของการเป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม และการเป็นศิลปินเดี่ยวที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของเขาคือแรงบันดาลใจให้นักดนตรีรุ่นหลังได้เห็นว่า ความแตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันและสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเขา ชายผู้เกิดในลาว แต่กลับมาเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิตของไทย เทียรี่ สุทธิยงเมฆวัฒนา เจ้าชายแห่งทุ่งฝัน ผู้มีเสียงสูงบาดใจเป็นลายเซ็น